สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเค หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook ค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook ทำยังไงไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มแรกไป add เพื่อนกันก่อนค่ะในโปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign follow and like ค่ะ ก็จะเป็นบริการของร้าน Follow Emergency นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองใช้บริการ ไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์เฟซต่างชาตินะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ไลค์ค่ะ วันนี้ก็จะลองซื้อที่ หนึ่งร้อย ไลค์กันก่อนนะคะ เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปถึงขั้นตอนโอนเงิน แอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะ เป็น คิว อาร์ code ค่ะ ก็นำไปสแกนจ่ายได้เลยนะ จากนั้นนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปค่ะ เพื่อที่แอดมินเนี่ยจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเนาะ โอนเงินเสร็จนะคะ แอดมินก็จะขอลิงก์ Facebook ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มก็จะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้นะคะ เปิด Facebook ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เลือกมาหนึ่งโพสต์นะคะ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์เนาะ จากนั้นนะคะ ให้กดจุดสามจุดนะคะ ที่อุ้มวงวงให้ดู แล้วก็กด Copy Link ด้านล่างได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์แล้ว แล้วก็นำลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปวางในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ยอดเดิมของเรานะคะ สิบเจ็ด ไลค์ค่ะ จากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ เวลามีโนติแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ แปลว่ายอดไลค์กำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์แล้วค่ะ ยอดขึ้นครบแล้วนะคะเพื่อนๆ จากเดิมอุ้มมี สิบเจ็ด ไลค์เนาะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตา รอยอดไม่นานจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook นะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ ยอดไลค์ขึ้นจริงแบบไม่จกตา ที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วยค่ะ หากใครสนใจนะคะ อยากมียอดไลค์ Facebook เยอะๆนะคะ แบบในคลิป ก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ sign follow and like รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะวางไว้ให้ตรงคลิปคลิปวิดีโอนี้เนาะ โอเค การเพิ่มไลค์ Facebook ต้องบอกก่อนเลยนะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะ ใช้แค่ลิงก์ Facebook เท่านั้นเองค่ะ เพียงแต่เพื่อนๆจะต้องตั้ง Facebook เนี่ยเป็นสาธารณะนะคะ ที่สำคัญการเพิ่มไลค์ Facebook ถูกกฎ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
อุ้มหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อ๋อ แล้วร้านนี้เนี่ยเขาเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ใครว่างตอนไหนก็แอดไปได้เลย แอดมินเนี่ยเขาใจดีแล้วก็เป็นกันเองสุดๆ แนะนำดีมากเลยค่ะ โอเค ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย